ขยับไปดูข่าวคราวภาคสายการบินกันบ้างนะคะกับ Southwest Airlines ของสหรัฐสายการบินต้นทุนต่ำรายนี้ ล่าสุดได้ออกมาตรการใหม่นะคะที่จะมีผลต่อประสบการณ์ของผู้โดยสารพอสมควรเลยแหละ เพราะว่าตอนนี้เขาบอกนะคะว่าถ้าหากว่าผู้โดยสาร plus size หรือว่าผู้โดยสารที่ไม่สามารถที่จะนั่งอยู่ภายในที่นั่งของตัวเองเวลาเอาเก้าอี้แขนเก้าอี้ลงมาแล้วได้เนี่ยจะต้องซื้อที่นั่งเพิ่มนะคะไปดูมาตรการล่าสุดนี้กันหน่อยค่ะ
แขนลง
CNN ได้รายงานค่ะว่าสายการบิน Southwest Airlines ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ให้บริการต้นทุนต่ำรายใหญ่ของสหรัฐประกาศนโยบายใหม่ที่จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 27 มกราคม 2569 บอกว่าผู้โดยสารที่ไม่สามารถนั่งได้พอดีภายในที่วางแขนของเก้าอี้จะต้องซื้อที่นั่งเพิ่มล่วงหน้าทันทีที่ทำการจองค่ะ ซึ่งที่ผ่านมา Southwest ก็ได้เปิดโอกาสให้ผู้โดยสารรูปร่างใหญ่สามารถเลือกซื้อเก้าอี้เพิ่มล่วงหน้า แล้วก็มีสิทธิ์ของคืนเงินได้ หรือสามารถขอเก้าอี้เพิ่มฟรีที่สนามบินได้โดยตรง แต่ภายใต้นโยบายใหม่นี้แม้จะยังสามารถขอคืนเงินได้ แต่ไม่ใช่สิทธิ์ที่การันตีอีกต่อไปนะคะ และก็จะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขว่าเที่ยวบินนั้นเต็มหรือไม่ รวมถึงตั๋วทั้งสองที่นั่งเนี่ยจะต้องอยู่ในคลาสเดียวกัน พร้อมยื่นเรื่องคืนภายใน 90 วันหลังการเดินทางค่ะ
ดังนั้นหากผู้โดยสารที่ต้องการที่นั่งเพิ่มไม่ได้ซื้อไว้ล่วงหน้าจะถูกบังคับให้ซื้อที่สนามบิน หากเที่ยวบินนั้นเต็มจะถูกเลื่อนไปขึ้นเครื่องในเที่ยวถัดไป ซึ่งย่อมกระทบต่อความสะดวกและก็แผนการเดินทางของผู้โดยสารโดยตรงนะคะ นโยบายนี้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่ Southwest กำลังดำเนินการ เช่น การยุตินโยบายเลือกที่นั่งอิสระที่ใช้มานานหลายทศวรรษ การยกเลิกสิทธิ์โหลดกระเป๋าฟรีที่เคยเป็นจุดขายสำคัญเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาความเคลื่อนไหวเหล่านี้สะท้อนให้เห็นความพยายามของสายการบินในการปรับโครงสร้างธุรกิจเพื่อที่จะเพิ่มรายได้และสร้างกำไร ภายใต้แรงกดดันจากกลุ่มนักลงทุนที่ต้องการเห็นผลประกอบการที่แข็งแกร่งขึ้น ผู้เชี่ยวชาญด้านการท่องเที่ยวจำนวนหนึ่งก็มองว่านโยบายใหม่นี้อาจจะสร้างผลกระทบเกินกว่ากลุ่มผู้โดยสารรูปร่างใหญ่นะ เพราะอาจจะทำให้บรรยากาศการเดินทางโดยรวมมันแย่ลงได้ โดยเฉพาะความสะดวกสบายและความรู้สึกเชื่อมั่นของลูกค้าประจำขณะที่นักวิเคราะห์บางรายก็ชี้ว่าการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวสะท้อนถึงปัญหาการกำหนดทิศทางของแบรนด์ Southwest ที่กำลังสูญเสียเอกลักษณ์ซึ่งเคยแตกต่างจากสายการบินคู่แข่ง อีกด้านหนึ่งนโยบายนี้ยังสะท้อนให้เห็นทิศทางของอุตสาหกรรมการบินที่มุ่งหาวิธีเพิ่มรายได้จากบริการเสริม เช่น การขายที่นั่งพิเศษพร้อมพื้นที่วางขามากขึ้น หรือการเปิดเที่ยวบินช่วงกลางคืน ซึ่ง Southwest ก็เคยประกาศแผนไว้ก่อนหน้านี้แล้วค่ะทั้งหมดนี้ก็ทำให้การเดินทางกับ Southwest Airlines ในอนาคตไม่เพียงแต่เปลี่ยนไปสำหรับผู้โดยสารรูปร่าง plus size หรือว่าร่างใหญ่ แต่ยังอาจเป็นบททดสอบสำคัญต่อความผูกพันระหว่างแบรนด์กับผู้โดยสารทุกกลุ่มอีกด้วยค่ะ
ก่อนเดินทางก็ต้องวางแผนล่วงหน้าแล้วนะคะ ทีนี้สำหรับสายการบินนี้นะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์และกดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกรายการสดของเรา และรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ